วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกา นายไพบูลย์ แน่นอุดร ผู้อำนวยการท้องถิ่นตำบลเหนือเมือง มอบหมายภารกิจให้
พร้อมเสียสละ
ชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติตำบลเหนือเมือง
จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแท
จำนวนสิบเจ็ด นาย ซึ่งนำโดย นางสาวชมเชยพลเยี่ยม
น ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
กำนันตำบลเหนือเมือง เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการ
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิต
ออกปฏิบัติหน้าที่ สนับสนุนการปฏิบัติงานเจ้าพนักงาน
อาสา
ในกิจกรรม
มุ่ง มั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
Kick Off การรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้ามจังหวัดร้อยเอ็ด
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
ณบริเวณทางข้าม หน้าโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
ถนนเทวาภิบาล ตำบลในเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายภูสิทธิ์สมจิต
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำด
ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธี
ี ปรารถนา
พร้อมด้วย
ให้โลกนี้น่าอยู่สดใส
รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมงานในครั้งนี้
นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
ลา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 มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน